แล้วออสตินเอาดูไอเฟิลไม่จริงแล้วเอาคุณแครอทเอาไว้ที่ไหนครับ
ดีมปะเนี่ย หายใจยับ
สายยันถึงจะตื่นนะ
เฮ้ยเสียงทำเพลงมันเปลี่ยนด้วยอะ
เพลง
skin เนี้ย
ใช่ก็บอกว่า <laughs> เชี่ยเสียงหลอนว่ะ
น่ากลัวอะ
ปลาอะไรเลยเถอะน้อง
อยู่มาหลายปีเพิ่งจะมานึกเปลี่ยนคีย์เหรอร้องแบบเจ็ด
เรื่องดับไฟก่อน
ไม่มีโล
บ้านสีฟ้า
เฮ้ยมันไม่ตีอ่ะ ทำไมไม่ตีอ่ะทีม อุ้ยเสียงปลาเสียงขวานก็เปลี่ยนแบบ เสียงเวลา
ยังไงวะ
ไม่มี
ยังไงวะ
จริงๆ
ฟันด้วย
เสียงเวลาเสียงขวานผ่านเราไปดัง อย่างเงี้ย
เสียงสเตียว
เสียงเวลายก อย่างเงี้ยเหมือนขวานขาดสเลด
จะขาตะเลดอะ
จริง <laughs> เสียงมันตลกอ่ะ ปลาแล้วเสียงดังย่าย่า ฮุร
มีอะไรเอาโดนแล้วเหรอ
ใจเย็นน้อง ใจเย็นน้องไม่ทองมันช่างใจเย็นน้อง ใจเย็นน้อง ใจเย็นนะน้องนะ อยากให้ไฟแดงนานกว่านี้หน่อยนะน้องนะ ใจเย็นนะน้อง ใจเย็นนะน้องนะ อ้าว อ้าว
น่าจะปิ๊งติดกัน3เครื่องแล้วมั้งนะตรงนี้ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
ต้องลงปั่นล่างเลย
หนึ่งพันไปก่อนน้อง
ซ้ายบนเครื่องหนึ่งเพกซ้ายบนแบบซ้ายจัด
ล่างลงมาล่างไม่ไป
ว้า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 ฮูว้าฮูเฮโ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 ฮว้าฮูโฮเฮโฮ
ซ้ายบนขวาบนอย่างละเครื่องโอ้
รอดอะไรไงเดี๋ยวโฮ
พี่เอกมี3 เครื่องอยู่ข้างบน
โฮโอ้
ตอนนี้
อะไรวะเนี่ยทีม รอดอะไรไงวะ
คือปลาไม่โดนคือจบครับเสียเวลามากๆเลยอะ ถ้าปลาไม่โดนทีอะ โอ้ my gosh คิดถูกหรือเปล่ามาไล่ฝั่งนี้ก่อนเนี่ย แต่เขาปั่นไฟกันแล้วอะ เฮ้ย แม่งโดดแบบทีเผลอ พี่เฟิร์น MrRiflez โดดแบบทีเผลอแล้วผมจะไปตั้งตัวได้ยังไงอะ อุ้ย เขาหลอกเยอะมากเลยนะ เฮ้ย <laughs> แล้วผมปาไม่โดนว่ะผมโรคอะไรวะเนี่ย งงไปหมดละ โอ้อันนี้ก็เยอะไป ผมไม่ใส่นั่นแล้วผมแบบ ผมมั่วเกินว่ะพอผมไม่ใส่นั่นอะเรียกว่าอะไรวะ Shadow Ball อะ ไอปกติทุกคนน่าจะเห็นนะครับว่ามุมมองผมจะกว้างขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ Shadow Ball มานะครับ แม่งปาไม่ตรงเลย เฮ้ยติด จับได้คนนึงก็ยากแล้วเนี่ยเกมเนี้ย คูบดีเกตผมได้ stack ยังวะเครื่องยังไม่ติดเลยครับมันจะไม่ได้ stack แล้วเนี่ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว รอบนี้ตียืดได้แล้วครับ มา เดี๋ยวเราจะมาทำการแบบว่า ตียืดกัน เฮ้ย <laughs> โอ้ยไม่ได้กดตีค้างเลย ผมเล็งไม่ถูกอ่ะมันไม่มี Shadow Ball แล้วแม่งแบบระยะมันเปลี่ยนเดี๋ยวลองกดตียืดดูนะครับ
<laughs> ไปแล้วเจอกัน น้อง
เสียงมันดูลึกๆ
น้องกับพี่นะน้อง วู้ฮู้วู้ฮู
หลอน
้ หุยไอ้เหี้ย อยู่ไหมอยู่ไหมทีมอยู่ไหมอยู่ไหม
ดูดิมันจะไกลแค่ไหน ถึงไหมเนี่ยตียืด3 stack แล้วว่ะ โอ้โห <laughs> งานไกลจัดๆเยี่ยม
เปิดเครื่องติดปะเปิดเครื่องติดเปิดเครื่องติดแล้วยกขวานโคตรไกลเลย
อุ้ยเหี้ย
ยกขวานโคตรไกลเลยใช่ป่ะเห็นป่ะพี่เอก มันยกขวานโคตรไกลเลย ใครชอบอันเดิมก็เปลี่ยน skill เหรอ step ไหนเนี่ย เห็นนะได้ยินเสียงว่าได้ยินเสียงว่า มีเสียงขำด้วย แต่ได้พี่เอกแต่ บอกแล้วนะ step ยอดนะ perk ตีไกลใช่ครับ perk ตีไกลมันง้างเอาโคตรไกลเลยเห็นปะ อะไรอะตามผมเหรอ เดี๋ยวเจอ skill วนรอบแท้งนะครับ
รถแคปตี99แล้วบอกนะ
น่าจะพี่มิ้งป่ะปะ
ใช่ใช่ใช่
ตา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 เสียงหลอน perk แฝดปะใช่ใช่ครับ perk ตัวใหม่ที่แบบว่าเครื่องติดแล้วผมก็งงว่าแบบไม่โดนได้ไงวะประตูอยู่ไหนอะ
นี่ออมแทงมาได้เฟิร์น ไม่รู้ยังไม่ได้เตะยังไม่เสร็จ
อย่าลบ อุ้ย
99แล้ว
ประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหน
ขวาบน
ไม่มึงจะวิ่งไปไหนมันจะไม่เปิดยังไม่เสร็จ
เอาไม่ได้เปิดแล้วเหรอรอไงรอ
อย่าโยก
<laughs>
ซ้ายบนไม่มีใช่ป่ะพี่ประตู
กูบอกว่าอย่าโยก
ไม่โยกไม่โยก เปิดยังอะขวาบนอะ
ยังบอกว่า
เปิดอยู่
ซ้ายบนมีซ้ายบนมีซ้ายบนมี
เครื่องยังไม่เสร็จกูวิ่งมาบล็อกมึงกูมีอะดรีนาลีน
อ๋อเคยไม่เสร็จนี่หว่า
แม่งเราเปิดขวาบนอยู่
โคตรรั่วเลย <laughs> ไปแล้วเจอกัน
อย่างอีติด
ขวาบนเปิดอยู่
<laughs> นึกว่าเครื่องเสร็จแล้วไง มันก็งงกันนิดหน่อยนะมีข้าวนะ มันดูเดินไวยังวะพี่เอก
ไม่รู้
<laughs>
อุ้ย
ไม่มีไม่มี
ยังง้างแบบพุ่งเป็นจรวดเลย
ใช่มันง้างไกลมาก ไปไหนมีอีกแล้วเลยนัด
แต่ขวาบนเปิดเสร็จแล้วนะ
ประตูไหนบ้างขวาบนกันไหน
ขวาบนกับซ้าย ขวาบนซ้ายบน
หนีเกินนะหนีเกินนะอีย่า
เข้าไปประตูซ้ายบน
วุจับปั๊บปั๊บเย็ดเคโคเท่
อุ้ยอุ้ย
วุจับปั๊บปั๊บปั๊บปุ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 ๊บเพะ
พี่เปิ้ลแมงบล็อกได้นะวิ่งมาเลย
ตายแล้ว ใช้สูตรเดิมไม่ได้แล้ววะทุกคน
อ้าว เล่นอะไรวะเนี่ย
วิ บล็อกหน่อยทีม
อุ้ยดังจ้าดังจ้า
เรือ ทีม เปิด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 ทีมเปิด ไม่โยกไม่โยกไม่โยก เปิดในทีมเอา โอ้โหแล้วรออะไร
ไม่มันกดเปิดไม่ไป
ประเด็นหลักๆเลยคือตาเนี้ยเราปาไม่โดนเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างจะ แม่ <gasps> งผิวจัดเลย ง้างไป <laughs> ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงตายยากจริง ไม่โดนหรอ
มันใช้ได้ใช้ได้จริงๆนะมันใช้ได้ใช่มันเป็นเหมือนกันตอนที่แบบ ดึงเพื่อนนะก็ดึงไม่ออก
ต้องอยู่ก่อนบ้านใหญ่
อะไรวะ อะไรวะกดเปิดไม่ติดเลย
แสดงว่า Nurse ที่บิง2ไม่ไปก็เป็นเพราะว่ากดไม่ติดเหมือนกันชัวร์เลย
มานะ
แพทใหม่บักใหม่นะใช่ครับเตรียมตัวเลยนะเตรียมตัวเลยนะ
เปิดตู้
Help me
พี่รอนะ
ทำไมไม่คานออกเหรอครับ เมื่อกี้คานไม่ทันอยู่แล้วใช่ไงเขาก็อุ้มครับ
พี่วิ่งอ้อมไปหลังแทงน้ำเลยวิ่งอ้อมไปเข้าเลย วิ่งอ้อมไปเลย
สู้แบบว่าถ้าเกิดเราเขาเห็นเราคานออกอะไงเขาก็อุ้มแต่สู้แบบว่าเรา
เอาปลาไกลๆได้ช่วย
ดีโคบจนเต็มแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่ง
ไปแล้วบอก
รอดยังมีสิทธิ์มากกว่าครับ
แล้วเอา
วิทำไมมัน delay เหมือนตอน delay
โอ้ยไม่ได้
พี่ตายากไปแล้วเหรอ
ไม่มีสายยากไหมไม่มีวิ่ง
อ๋อ
ดาวอยู่และดี
ดึงดิดึงดิ
เสาไกลปะเสาไกลบล็อกได้นะ ใครบล็อกแน่ละ
หลุดปะน่ะ
งั้นต้องเอาเลยนะถ้างั้นต้องเอาเลยเข้ากับมิกกี้อ่ะ เอา ไอเปิ้ลบล็อกให้มิกกี้ได้นะ
ผมต้องโคบคานไม่ทันนะ
เออครบเลยครบเลยครบเลย ต้องยื้อ
แม่งปลายากมากเลย เจอคนหลบเป็นด้วยตอนเนี้ย ต้องยืนแบบแนบชิดแล้วอ่ะ แนบชิดสนิทใจอ่ะ อุ้ยฮิวเสร็จแล้วทุกคน เนี่ย เรียบร้อย <laughs> กดแต่ยากไม่ทัน ไปฉายปะ ผมต้องลากไปให้ไกลจากประตูมากกว่านี้ แต่ว่ามันจะไม่ทันเนี่ยเฮ้ยเขาใส่ perk กันนั่นมาปะ ทำไมเขาดูเดินไวจังเลยวะเนี่ยอย่าบอกนะว่า แขวนทัน เฮ้ย
อย่า อย่าฆ่าฉันเลยนู่นเขาหิวกันอยู่ตรงนู้นเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเอาแล้วไป
มีลุกอยู่มีลุกอยู่
ไปแล้วเจอกัน เออ
แบงค์อย่าโดนแบงค์อย่าโดนแบงค์อย่าโดน
เหมือนย่อมุมกล้องให้เราได้ป่ะตอนที่แบบโดนคนฮิวอะโดนคนโฮปอะ แทงหมดทันโคบใหม่ทันครับ
รู้ว่าพี่มีลุก อีกประตูนึงอยู่ไหนนะ
ซ้ายบน
ซ้ายบนยังไม่ได้เปิดนะพี่บล็อกได้พี่ เฮ้ย
สองคนนิวเสร็จป่ะ
เฮ้ยทำไมมัน
เปิ้ลบล็อกไว้นะอย่าให้หลุดนะ
บล็อกอยู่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  น่าซื้อ จำแล้วนำเอาไปใช้ step เมื่อกี้ผมขอตั้งชื่อว่า step อะไรเดี๋ยววะ step อะไรเดี๋ยววะ
กดยากไปก่อนให้ใกล้ประตูนี้เออ
เฮ้ยจับปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บแล้วกันนะ
นะ
step ผู้ย่าหมอลำบาก
เปิดอะไรบ้างเนี่ย
เนี่ย perk ตีไกลปิดชีวิต ง้างมาตั้งแต่บางลำพูนะ